สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทางช่องทางนะคะ YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ จะเป็นช่องทางเพจ Facebook เซลล์พี่นุ่น mg นะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันสักนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจะไลฟ์ผ่านนะคะ ช่องทางหลักเลยก็ต้องเป็นช่องทาง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะว่า YouTube เขาไม่ลบไลฟ์พี่นุ่นนั่นเอง แต่ไม่ได้งอน Facebook นะ ใครที่ติดตามพี่นุ่นนะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook นะคะ ก็ยังสามารถกดติดตามกันได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แชร์ไลฟ์สักนิดนึงก่อนนะ ต้องขอโทษลูกค้ามากๆเลย พอดีติดภารกิจค่ะ มีลูกค้า walk in นะคะ มาที่โชว์รูมของเราวันนี้ก็ถึงคิวพี่นุ่นพอดีก็เลยรับลูกค้านะคะ ส่งลูกค้ากลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ลูกค้าค่ะมากับมาดูรถนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พอดีต้องบอกว่าไมค์นะ มีเสียงนะขออนุญาตเสียงไมค์แป๊บนึงนะคะพอดีต้องบอกว่าไมค์นะ มีเสียงนะขออนุญาตเสียงไมค์แป๊บนึงนะคะ โอเค ได้ยินเสียงชัดเจนหรือยังนะ อ่ะได้ยินเสียงชัดเจนแล้วอย่างนี้แหละ เซลล์พี่นุ่นนะคะไลฟ์อยู่คนเดียวนะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณลูกค้านะคะ ที่เข้ามารับชมไลฟ์พี่นุ่นนะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์ก่อนนะลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์สักนิดนึงก่อนนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากนะคะ กดแชร์ไลฟ์กดติดตามและคอมเมนต์ค่ะ พูดคุยกันผ่านนะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งได้เลยวันนี้พี่นุ่นมากับรถรุ่นที่ต้องบอกเลยว่า เป็นรถที่มาแรงเขามาแรงตลอดเวลาอยู่แล้วแหละคุณลูกค้า แต่ว่า มาแรงวันนี้คือ แรงในเรื่องของโปรโมชั่นและสไตล์การแต่งรถที่มาแบบไม่ซ้ำเลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใครได้ดูไลฟ์สดพี่นุ่นมั่งเอ่ยอ่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันผ่านไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะเราไลฟ์สดค่ะเป็นการแต่งรถนะคะ mg โฟร์ ดี Model สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เปลี่ยนไฟท้ายหรือแปลงร่างจากน้อง D เป็นตัว ดี แอล ก็คือเปลี่ยนไฟท้ายแบบ Position ล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ และก็ตัวชุดแต่งรอบคันซึ่งคันนั้นค่ะใส่เป็นชุดแต่งของ Rider รุ่น วี ทู เนอะวันนี้ค่ะมากันอีกหนึ่งรูอีกหนึ่งคันต้องพูดอย่างนี้ และเป็นสีที่ทุกคนตามหาอย่างแน่นอน นั่นก็คือ mg โฟร์ ดี ค่ะ คันนี้เป็นสีดำค่ะคุณลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากๆ พี่นุ่นจัดเต็มให้ค่ะ ด้วยชุดแต่งรอบคันที่เป็นชุดแต่ง ต้องบอกว่าเป็นชุดแต่ง top five เขาอยู่ใน rank top three เลย นั่นก็คือ Lumka Amotriz ค่ะ ที่คันนี้เป็นชุดแต่งที่เขาบอกว่ามีลวดลายนะ ลาย Kevlar หรือที่เป็นแบบดีไซน์ลายคาร์บอนอ่านี่เลยเขาเรียกว่า carbon design อ่าคือต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นชุดแต่งชุดใหม่ล่าสุดของจากค่าย Lumka Amotriz และคันนี้เป็นคันแรกที่ติดตั้งในรถ mg โฟร์ ดี นะ จาก mg My Zone สาขาลำลูกกาของเรานั่นเองนะคะ ยังมาพร้อมกับความหล่อจัดเต็มนะคะ ด้วยล้อแม็กขอบ สิบแปด จากร้าน Dino Service ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าประจำเลยที่วันนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมบรรยากาศอ่ะพาชม การแต่งรถหล่อๆนะคุณลูกค้า ให้คุณลูกค้าได้ดูคันนี้ว่า มากเลยนะ เกิดความผิดพลาดแล้วก็สะดุดกันนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น mg โฟร์ ดี ค่ะ โมเดล สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ mg โฟร์ ค่ะ D นะคะ ราคาเขาตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ได้รับส่วนลดค่ะ สูงสุดถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะ คันนี้จะเหลือเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะ น้องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ วิ่งไฟฟ้าได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และเรายังได้ Lifetime Warranty การรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานไม่จำกัดระยะทาง แต่ที่โดดเด่นไปกว่าชุด เอ่อ ที่โดดเด่นไปกว่าราคา และก็ส่วนลดของเขา นั่นก็คือตัวชุดแต่งที่พี่นุ่นติดตั้งมาให้วันนี้ค่ะลูกค้า ตัวชุดแต่งที่เราใส่มาให้วันนี้จะเป็นชุดแต่งจากค่าย Lumka Amotriz ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ต้องบอกว่าดีไซน์ลายชุดแต่งของเขาวันนี้ค่ะ มาพร้อมกับชิ้นงานที่เป็นสีดำเงาแบบนี้คุณลูกค้า นี่เลย เห็นไหมเอ่ย เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ แล้วมีการทำชิ้น ด้านล่าง ต้องบอกเขาก็คือชิ้นงานชิ้นเดียว แต่เขาทำลวดลายแบบดีไซน์แบบลายคาร์บอนอ่าหรือลาย Kevlar นั่นแหละลูกค้า แบบนี้เลยคือเต็มชิ้นเลย บริเวณด้านชั้นล่างคือมันเป็น layer เห็นไหมลูกค้า แล้วก็คือใส่แบบนี้ คือพอมันเป็นรถสีดำอะค่ะลูกค้า มันคือค่อนข้างที่จะทำให้รถคันนี้มันดูมี มุมมองและมี ความแบบพิเศษขึ้นมาค่ะ จากชุดแต่งปกติ เพราะ Lumka Amotriz เนี่ยปกติเขาจะเน้นชิ้นงานที่เป็นสีดำเงา แล้วก็มีการเล่นสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้ นี่แค่ด้านหน้านะคุณลูกค้า บอกเลยว่าใครดูในไลฟ์นี้นะ เป็น นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นไลฟ์แรกที่ไลฟ์ชุดแต่งที่เป็นรุ่นล่าสุดของ Amotriz เลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กค่ะ ซึ่งดีไซน์ลายล้อแม็กนะคะ วันนี้ลูกค้านะคะ เลือกเป็นล้อแม็กค่ะ ขอบ สิบแปด ค่ะ เป็นงานจากร้านไดโน่ค่ะ ลายล้อแม็กรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Glassy เอ็กซ์ ศูนย์ สอง Plus นะคะ สี Graphite Black เนื้อสีเนี่ยเขาจะมีความเป็นเหมือนดำด้านลูกค้า เป็นดีไซน์ลายเขากวางคือยอดฮิตเลยค่ะ นี่เลยงาน Glassy รุ่นนี้คือ เอ็กซ์ ศูนย์ สอง Plus มาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกสีแดงที่คันนี้บอกเลยไม่ได้ว่าไก่กาไม่ได้ติดกาวนะ ตัวนี้มีการยึดติดกับตัวเบรกเข้าไปคาลิปเปอร์เบรกคุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ มีมากกว่า สิบ สีนะคะสำหรับคาลิปเปอร์เบรกเราติดให้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับล้อนะ ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นโครงสร้างแบบ flow forming เทคโนโลยี flow forming คือเขาจะมีน้ำหนักที่เบาแข็งแรงและทนทาน ตัวนี้มีการรับประกันโครงสร้างให้ถึง หก ปีค่ะ จับคู่กับยางคินโตะค่ะ รุ่นนี้เป็นยางคินโตะค่ะ รุ่นฟอร์ซ่านะคะ คุณลูกค้า รุ่นฟอร์ซ่าค่ะ ลวดลายของยางจะเป็นดีไซน์นะคะ ลายสายฟ้านี่เลย นวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สอง สอง ห้า สี่ ห้า แซด อาร์ หนึ่ง แปด ค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันยาง สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ใน หนึ่งร้อย วันค่ะ บาดบวมระเบิดเราเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ทันทีนะคะ บอกเลยใครที่ติดตามเซลพี่นุ่นยืนหนึ่งมาจะรู้เลยว่าติดตั้งอุปกรณ์กับเซลพี่นุ่นไปได้ของดีมีการรับประกันและของมีคุณภาพแน่นอนค่ะ อันนี้คือดีไซน์ลายล้อแม็กนะ ร้านไดโน่เนี่ยเขามีล้อแม็กให้เราเลือกมากกว่า สามสิบ ลาย หรือคุณลูกค้าอยากแต่งสไตล์ล้อแม็กยี่ห้อไหนอ่ะสามารถส่งรูปภาพมาได้เลย ทีมงานเราหาให้ได้แน่นอน ส่วนชิ้นงานด้านข้างคุณลูกค้าเห็นไหม บอกเลยว่า Lumka เขาเก็บรายละเอียดมาดี แล้วมันเป็นดีไซน์ลายคาร์บอนแบบเต็ม เต็มชิ้นเลยอะ่ะ คือด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีการสอดแทรกสีเป็นดำเงาในชิ้นงาน แล้วก็เป็นสีเป็นแบบลาย Kevlar แต่ด้านข้างตัวรถเป็นชิ้นงานแบบนี้เลยคุณลูกค้า คือเป็นแบบเต็มชิ้นเลยอ่ะนี่เลย แล้วมันมาเข้ากับตัวไหน เข้ากับลาย Kevlar ที่อยู่บริเวณกันกระแทกด้านตัวรถ เอ็ม จี โฟร์ คือมันทำให้เหมือนเป็นชิ้นงานชิ้นเดียวกันเลย เหมือนงานเดียวกันเลยแต่เปล่านะ อันนี้คือมาจากโรงงานนะ แต่ด้านล่างคือใส่ชิ้นสเกิร์ตด้านข้างของตัว Lumka Amotriz เข้าไป บอกเลยว่าเป็นคันแรกของ Amotriz ที่ติดตั้งชุดแต่งนี้เลย และสัญลักษณ์ Amotriz สีเงินและก็ตัว Z ที่เป็นสีแดงโห งานนี้ Amotriz ทำถึงมากๆ เก็บรายละเอียดบอกเลยเขาจะยังคงเป็นเจ้าแห่งชุดแต่ง mg โฟร์ ที่แต่งออกมาและโคตรหล่อ และคันนี้มันเข้ากับตัวล้อแม็กขอบ สิบแปด ที่เป็นสีดำแบบนี้คือพอเป็น graphite black เนี่ยเขาจะมีความเป็นดำด้านลูกค้า พอมันดำด้านปุ๊บเนี่ยมันจะไม่โดด เพราะว่าตัวรถเป็นสีดำ พอตัวรถเป็นสีดำปุ๊บ มันต้องบอกว่าพอเป็นสีดำปุ๊บล้อเป็นสีดำด้าน มันก็เลยทำให้รถยังคงโดดเด่นแต่ล้อ กับเข้ากับตัวชุดแต่งมากๆ นี่เลย คือมันเรียบแต่มันดูสปอร์ต คือสปอร์ตแบบหืม Lumka ทำตลาดชุดแต่งบอกเลยนะ กินเรียบแน่นอนนี่เลยค่ะ บริเวณด้านหลังค่ะ ต้องบอกว่า mg โฟร์ D นะคะ โมเดล สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เขาติดตั้งค่ะตัวสปอยเลอร์แบบ Twin Aero Wing ตัวนี้ค่ะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ซื้อ mg โฟร์ D โมเดล สองพันยี่สิบห้า คุณไม่ต้องกังวลว่าด้านหลังจะแววจะเว้าจะโหวแล้วนะ เขาใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว และตัวสปอยเลอร์ที่เป็นแบบแนบติดบริเวณ เอ่อเขาเรียกว่าฝากระโปรงด้านหลังก็ยังอยู่นะคะ นี่เลย ยังใส่มาให้ยังเหมือนเดิม นี่เลยค่ะ แต่ที่มันโดดเด่นไปวันนั้นก็คือชิ้นสเกิร์ตด้านหลังค่ะ Lumka ทำชิ้นสเกิร์ตเป็นชิ้นเดียวนะคะคุณลูกค้า เป็นสีดำเงาและดูสิ ปกติเขาจะเป็นดีไซน์ปลายท่อ รุ่นนี้ปิดนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการปิด อ่า แล้วก็เป็นแบบ Kevlar เป็นดีไซน์คาร์บอนแบบนี้เลยคุณลูกค้า ให้ดูชิ้นงาน คือลงตัวมากๆ บอกเลยว่า mg โฟร์ D mg โฟร์ สีดำจะเป็นรถที่หายาก แล้วก็จะคงแต่งและแบบสปอร์ตที่สุดแล้ว นี่เลย นี่เลย บอกเลยว่าใครอยู่ในไลฟ์นี้นะคะ สามารถนะคะ โทรศัพท์สายตรงมาหาพี่นุ่นได้เลย หรือนะ คลิกลิงก์นะคะ หน้าช่อง YouTube มาได้เลยค่ะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นใช้เงินออกรถแบบสบายสบายกระเป๋าแต่แต่งเต็มแบบนี้ให้เลยอ่ะ นี่เลยคุณลูกค้า อ่ะ ขออนุญาตแอบเปิดภายในให้คุณลูกค้าดูนิดนึงสำหรับ mg โฟร์ นะคะ รุ่นดีว่าภายในเป็นยังไง บอกเลยว่าเราติดตั้งนะคะ ฟิล์มให้ลูกค้าแล้วรุ่นนี้เป็นฟิล์มนะคะ Lamina อี วี Blues นี่เลยรับประกันนะคะ เจ็ด ปีค่ะ คุณลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้ มีใบรับประกันให้ เจ็ด ปี สิบ ปีเลือกยี่ห้อได้เลย และดีไซน์ภายในของ mg โฟร์ D ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้าผสมหนังนะคะ ไม่ใช่เบาะหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณลูกค้า แต่บอกเลยว่าการดูแลรักษาไม่ยุ่งยากแน่นอน คือเขาจะเป็นผ้าแค่ช่วงบริเวณนี้เอง มันจะทำให้ไม่เอาไงเบาะผ้าเนี่ย ตรงนี้เวลาขึ้นรถจะไม่ร้อน จะไม่ร้อนเบาะหนังใครใช้งานอยู่ ดูแลรักษาง่ายจริง แต่เวลาขึ้นรถทีมนั่งกว่าจะนั่งได้มันร้อนนะ แล้วก็จะเป็นคู่หน้าค่ะ เบาะคู่หน้าตรงนี้ค่ะ เป็นเบาะด้านฝั่งคนขับนะที่ปรับไฟฟ้า ตรงนี้ก็ปรับได้หกทิศทางนะ หน้าจอตรงนี้เป็นประกอบไทยแล้วค่ะ สิบสองจุดห้า นิ้วค่ะ เชื่อมต่อค่ะ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วไม่ต้องกังวลเลยค่ะ หน้าจอทัชสกรีนมาแบบใหญ่โตมโหฬารคุณลูกค้า แล้วก็นี่เลย เกียร์ต่างๆ คือเขานั่งสบายวันนี้ลูกค้ามา test drive ลูกค้าบอกเลยว่า คือน้องมันคล่องตัว ขับเคลื่อนล้อหลัง วงเลี้ยวมันโอเคมากเด้นี่คือคำชมจากลูกค้าและสีดำดูสิ บอกเลยขายไม่ดีเอาอยู่ไหวเหรอเนี่ย นี่เลย พรมกระดุมเข้ารูปค่ะ พี่นุ่นติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมพรมปูพื้นแท้ดีไซน์ด้านหลังอะคุณลูกค้าดูสิ ใครที่บอกว่าครอบครัวพี่รถครอบครัวมันจะเหมาะไหม บอกเลยว่าลูกสองนั่งสบายๆพ่อคุณพ่อคุณแม่นั่งหน้า มี ISOFIX ค่ะ ล็อกคาร์ซีทให้ สองตำแหน่งเลย นี่นั่งหลังสบายๆ และรุ่นนี้ยังได้การรับประกันแบบ lifetime warranty นี่แหละข้อดีของ เอ็ม จี โฟร์ ขับเคลื่อนล้อหลังรับประกันแบบ lifetime warranty เป็นแบรนด์เดียวที่เรากล้ารับประกันแบตตลอดอายุการใช้งานไม่จำกัดระยะทางคิ้วกันศาสตร์พี่นุ่นใส่ให้เรียบร้อยนี่เลย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดูสักนิดหนึ่งคุณลูกค้าจะได้เห็นอุปกรณ์นะคะ ที่ปัดน้ำฝนมาให้แล้วเอาอุปกรณ์ของด้านหลังของ เอ็ม จี โฟร์ ค่ะ อุปกรณ์ที่พี่นุ่นแถมให้ค่ะ มีติดตั้งไปให้ครบชุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุด home charge ค่ะ ตัวนี้นะคะ ฟรีการติดตั้งให้จากช่าง mg ค่ะ นานถึง หก เดือนเลย สาย Emergency Charge ค่ะ ตัวนี้เวลาเราไปบ้านญาติต่างจังหวัดเนาะ แล้วเราไม่อยากชาร์จปั๊มค่ะ สามารถใช้สายตัวนี้ค่ะ ชาร์จไฟบ้านได้เลยนะคุณลูกค้า บอกเลยอุปกรณ์ให้ไปแบบเต็มเซต full box แบบนี้เลยค่ะ นี่เลย และตัวนี้ยังปรับเบาะได้นะ หกสิบ สี่สิบ ถ้าคุณลูกค้าจะทำเป็นพื้นที่นอนด้านหลังให้เด็กนะ เวลาเดินทางต่างจังหวัดตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ นี่เลย บอกเลยว่าใครที่สนใจนะ ห้ามพลาดท้ายไลฟ์เดี๋ยวพี่นุ่นจะบอกโปรโมชั่นคันนี้นะ ใช้เงินออกรถไม่ถึง สามหมื่น บาท อ่า ใช้เงินออกรถไม่ถึง สามหมื่น บาท ผ่อนไม่ถึง เก้าพัน เออ บอกเลยว่า เอ็ม จี โฟร์ นะ เอาอยู่แน่นอนสำหรับสายแต่งสายซิ่งนะ ใครที่อยากได้รถหล่อๆแบบนี้จัดเต็มแบบนี้นะ ในราคาแค่บอกเลยว่า ราคาเต็มเนี่ย เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาที่รับส่วนลดแล้วนะ หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท เหลือเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้พี่นุ่นถามหน่อย ราคานี้พี่นุ่นถามหน่อย มีแบรนด์ไหนกล้าทำราคาต่ำกว่านี้แล้วรับประกันแบตแบบตลอดอายุการใช้งาน อ่า ไม่มีแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่มีแน่นอน ราคานี้มีแค่ที่เซลล์พี่นุ่นที่เดียวเท่านั้นคุณลูกค้า มีแค่เซลล์พี่นุ่นที่เดียวเท่านั้นค่ะนี่เลยค่ะโอ้ยวันนี้ลูกค้าดูใน YouTube เยอะมากๆเลยยังไม่เคยเจอลูกค้าเยอะขนาดนี้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปไลฟ์กันดีกว่าเดี๋ยวเรามาสรุปไลฟ์ดีกว่าลูกค้าจะได้ไม่เบื่อแล้วเดี๋ยวจะได้ลงไลฟ์กันเพราะว่าเย็นและสำหรับใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะอยากได้รายละเอียดนะสามารถทักเข้ามาตอนนี้ได้เลยค่ะที่เพจ Facebook ค่ะเซลล์พี่นุ่น mg ค่ะหรือช่องทาง YouTube ค่ะเซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งหรือจะคลิกลิงก์ค่ะหน้าโปรไฟล์ค่ะช่อง YouTube นะคะทักหาพี่นุ่นเลยก็ได้ค่ะที่ แอท เอ็น ยู เอ็น อี เอส เอ แอล อี เอส เอ็ม จี ค่ะเป็น ไลน์ Official ของพี่นุ่นเองนะคะก็คลิกเข้ามาได้เลยค่ะจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะหรือคุณลูกค้าสะดวกจะโทรศัพท์สายตรงมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม สอง แปด ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวขอหลังจบไลฟ์ก่อนค่อยโทรเข้ามาโปรโมชั่นที่พี่นุ่นจัดให้ค่ะชุดแต่งรอบคันนะคะของ Lumka Amotriz ล้อแม็กขอบ สิบแปด แต่งหล่อๆแบบนี้ค่ะหรือคุณลูกค้ามีดีไซน์อยากจะแต่งสไตล์ไหนก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะรับไปเลยของแถมแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ อุ้ยเสียงหายเลยใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีบวกเพิ่มฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะคุณลูกค้าใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีบวกเพิ่มรับรถหล่อๆจัดเต็มตามอุปกรณ์ที่พี่นุ่นแถมให้แบบรถคันนี้ได้เลยค่ะคุณลูกค้าบอกเลยว่าเชื่อมั่นเถอะเลือกรถไฟฟ้าตอนนี้ หนึ่ง เลือกแบรนด์ที่มีโชว์รูมเยอะ สอง ศูนย์บริการเข้าได้ทั่วประเทศ สาม แบตเตอรี่การันตีแบบ lifetime warranty ขนาดนี้จะกังวลอะไรอีกสำหรับรถไฟฟ้านะคะ ส่วน สี่ เลือกเซลล์ที่มีความรู้ความสามารถในการแต่งอุปกรณ์นะคะ ถ้าใครที่ติดตามนะคะเซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งจะรู้เลยว่าพี่นุ่นทำคลิปแต่งรถ เอ็ม จี โฟร์ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ล้อแม็กชุดแต่งนะคะ หรือโช้คหรือล้อแม็กนะคะ จัดเต็มให้นะคะ ทุกอุปกรณ์นะคะ แต่งที่ไหนก็ไม่เหมือนแต่งที่ mg Milestone สาขาลำลูกกา เพราะเรายืนหนึ่งเรื่องการแต่งรถคุณลูกค้า พี่นุ่นมีรีวิวจากลูกค้าการันตีค่ะ ในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ ได้ของดีมีคุณภาพและที่สำคัญ warranty หรือการรับประกันของตัวรถไม่ขาดเด็ดขาด เรา confirm ให้เลยค่ะคุณลูกค้า เรา confirm ให้เลย เพราะฉะนั้นก็สามารถทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ ไลฟ์หน้าค่ะ คุณลูกค้าอยากให้พี่นุ่นนะคะ พามาไลฟ์สด พาชมรถ mg รุ่นไหนหรือโปรโมชั่นอะไรนะ ก็สามารถคอมเมนต์ค่ะ หรือพิมพ์เข้ามาใต้ไลฟ์สดนี้ได้เลย ช่องทาง YouTube ค่ะ จะไม่ถูกไลฟ์จะไม่ถูกลบไลฟ์แน่นอน คุณลูกค้าสามารถเข้ามาดู rerun ย้อนหลังได้เลยนะคะ กับช่องทาง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งนะคะ ไลฟ์สดหน้าเราค่อยมาเจอเจอกันสัญญาว่าจะมาเป็นประจำทุกอาทิตย์แน่นอนนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ